หลักสูตรศิลปกรรมศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชานวัตกรรมการออกแบบ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต มีอาจารย์ประจำหลักสูตรจำนวน 5 ท่าน ดังนี้ ดร.พิชานันท์ ภูลเกิด ประธานสาขาวิชานวัตกรรมการออกแบบ อาจารย์มุนิชการ อุประ อาจารย์พจมาน นิดใหม่ อาจารย์ยุติกร คำแก้ว ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ธวัชชัย ทุมทอง สาขาวิชานวัตกรรมการออกแบบ มีการจัดการเรียนการสอนแบบบูรณาการในศาสตร์ทางด้านศิลปะ และการออกแบบร่วมกับสื่อเทคโนโลยีสมัยใหม่ การนำกระบวนการคิดอย่างเป็นระบบเชื่อมโยงกับกระบวนการออกแบบ ประยุกต์การสร้างสรรค์งานทางด้านนวัตกรรมการออกแบบได้ ทางด้านงานกราฟิก งานภาพถ่าย การสร้างสื่อ 2 มิติ 3 มิติ สื่อดิจิทัล และสื่อมัลติมีเดีย รวมถึงงานด้านการออกแบบผลิตภัณฑ์ มุ่งเน้นผลิตบัณฑิตให้มีความคิดสร้างสรรค์ และก้าวทันตามโลกเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลง